รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยครับคุณผู้ชมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสุขได้คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีความสวยและเป็นคนที่ดูดีในสายตาคนอื่นได้ขอให้เพียงแต่มีสุขภาพที่แข็งแรงครับวันนี้เราชวนทุกท่านมามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์เรื่องของดวงตาเนี่ยทำไมพอสูงอายุขึ้นมันถึงมองได้ไม่ชัด ไม่สดใสเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว
เราเริ่มด้วยน้ำวุ้นตาเสื่อมเนาะคือพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
ไอ้น้ำวุ้นตาเนี่ยมันจะเริ่มหดตัว
อือฮึ
ถ้ามันหดมากๆก็อาจจะมีเส้นเลือดแตก
อ่าฮะ
ในนั้นนะฮะแล้วตอนที่มันหดตัวเนี่ยมันก็เริ่มหนาตัวขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นจุดหรือเป็นเส้นก็ได้นั้นเวลาเรามองไปที่ฝาผนังที่เป็นสีขาวๆฮะเราก็จะเห็นเป็นจุดดำหรือจุด
สีพื้นน่ะ
สีน้ำตาลลอยไปลอยมาหรือเป็นหยักไย่ก็ได้หรือว่าเป็นเส้นเหมือนตัวหนอนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรอยู่ในตาหรือเปล่าพยายามที่จะล้างตาหรือว่าเอาอะไรเขี่ยออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง
เคืองตาตลอด ครับ
ถ้าน้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยสารที่เขาพบเนี่ยจะเป็น interleukin 1 beta กับ interleukin 6หลั่งเยอะมาก
อืม ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไอสารทั้งหลายเนี่ยอาจารย์เจอกันมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
รู้จักมันมา
ก็ ตามที่อาจารย์อำไพพูดมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้น สารทั้งหมดเนี่ยมันหลั่งมาจากเม็ดเลือดขาว
อืม อืม
แล้วเป็นสารที่ก่อการอักเสบ
ครับ
หรือเรียกว่า pro inflammatory cytokine นะครับ แล้วเราเองเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลมาเป็นเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าอาการเสื่อมของดวงตามันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อการอักเสบมากเกินไป อาการเหล่านี้นะครับ คณะนักวิจัยเราก็ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ไม่มีสารอย่างอื่นเลย
ที่เราปรับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ ก็ไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้ว อาการทุกอาการเกี่ยวกับตาที่มันมีปัญหาจากความเสื่อม เราก็ดูแลได้หมดนะครับ
ครับ
ปัญหาตานะครับอย่างที่อาจารย์นำไปพูดถึงวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อม อย่างที่ผมสรุปไปเมื่อกี้นักภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อการอักเสบมากเกินไป
อืม มีสาเหตุมาจากกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันนะครับ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha แล้วก็ interferon gamma ถ้าหากว่าเราลดสารเหล่านี้ลงมาได้ เราก็แก้ไขปัญหาอาการเหล่านั้นได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีสูตรทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ก่อการอักเสบน้อยลงนะครับ แล้วอาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้นเอง เพราะกลับไปสู่ภาวะปกติ แล้วข้อมูลที่เราพูดถึงนะครับ เรื่องของวุ้นตาเสื่อม อาจารย์อภัยพูดแล้วก็เกิดขึ้นจาก interleukin 1 interleukin 6 มันเยอะเกินไป
ครับ
เราก็มีสารที่จะลดตรงนั้นได้ นอกจากสาร 2 ตัวที่ลดลงไปแล้ว เราก็พบว่าแคปซูลของนักวิจัยแอปโคที่เราใช้ให้อาสาสมัครรับประทานวันที่ 15 นะครับ วัดเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็จะพบว่ามันมีการลดลงของสารที่มีการอักเสบก่อการอักเสบเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราลดลงได้เราก็เพิ่มคุณภาพชีวิตและถนอมดวงตาได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ เช่นเดียวกันครับกับน้ำมังคุดแอปโกเอเซนของเรานะครับ ใช้ไป 15 วันมันก็จะลดลง สารที่มันหลั่งเยอะเกินไป ในขณะเดียวกันมันจะไปเพิ่มสารที่ช่วยถนอมดวงตาจากจอประสาทตาเสื่อม
อืม
ชนิดเปียกได้ ซึ่งเป็นที่ต้องการในปัจจุบันคือ interleukin 18 นะครับ ก็พบว่าคนที่ดื่มน้ำมังคุดนะของเรา วันละ 300 ml 15 วัน เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้ว ก็พบว่ามี interleukin 18 เพิ่มขึ้นจากคนที่ไม่ได้ดื่ม 50%
โดยที่ไม่ต้องฉีดเข้าตานะ
ไม่ ครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของความสำคัญ ใครฟังแล้วจะเข้าใจว่าสำคัญไม่สำคัญ ก็คงต้องไปจินตนาการดูนะฮะ
อืม
ถ้าเราเกิดมีปัญหาเข้ามาเรามีเอาต้องมียาฉีดเข้าตา หรือต่อมาเขาก็บอกว่าพัฒนาได้แล้วฉีดเข้าเส้น แต่ตอนนี้เราจะฉีดเข้าตาหรือฉีดเข้าเส้น หรือไปดื่มน้ำมังคุดนะครับ เรามาดูกันปัญหาคนที่มี เรื่องของตานะครับ รายนี้คุณนรัตน์ คุณนัชระวรตานฤทธิ์นะครับเธออายุแค่ 24 เองก็มี
โอ้สาวๆอยู่เลยนะฮะ
ครับปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้ว
โอ้ย
นะครับ เมื่อยล้าสายตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ทุกวันแน่นอน
อ๋อ อ๋อ
นะครับพอใช้มากก็เหมือนกับคนอายุเยอะครับใช้สายตามาเป็นเวลาให้10
อืม
ปี อยู่มาวันหนึ่งก็พบว่ามีจุด สีดำขนาด 2 มิลลิเมตรก็รู้สึกรำคาญมาก แล้วอาการตาแห้งก็ต้องหยอดตาเทียมทุก 2 ชั่วโมงนะครับ
อืม
เริ่มใช้งานวิจัยของแอปโก้ครับ ตาก็ค่อยมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับตาใสขึ้น
ครับ
แม้ไม่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ผ่านไประยะเวลาหนึ่งจุดดำที่เคยเห็นก็จางลงนะครับรูโปร่งใสแล้วก็ขนาดเล็กลงเหลือจาก 2 มิลลิเมตรก็เหลือ 1 มิลลิเมตร
อืม
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็แทบไม่มองเห็นจุดดำนั้นเลยแล้วก็หยอดน้ำตาเทียมก็น้อยลงถอดแว่นก็ขับรถได้แล้วก็ใช้สายตาทำงานได้นานขึ้นคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
อืม
นะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่ ดูแลอาการวุ้นตาเสื่อมให้กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
นะครับโดยการลด ภูมิคุ้มกัน
ให้มันสมดุล
ให้มันสมดุลนะครับ
อืม
ลด สาร interleukin 6 และ interleukin 1 beta ที่อาจารย์นำไปพูดถึงนะครับแล้วตาของเราก็กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
ต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเราบอกว่ากลับสู่ภาวะปกติไม่ได้บอกว่าหาย
อืม อือฮึ
ถ้าหายหมายความว่าไปตรากตรำทำงานด้วยสายตาอีกมันก็จะไม่เป็น
ก็จะไม่เป็น
มันไม่เป็นไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนครับ
อ่า ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะบอกว่าเกิดขึ้นได้กับคนในทุกวัย
ใช่ครับ
แม้กระทั่งยังไม่เสื่อมก็ตาม ถูกไหมฮะเพราะสาวๆก็เป็น
เดี๋ยวนี้ เด็กสังคมก้มหน้านะฮะ
เออ
ใน
ใช้สายตา มากจนเกินไปกับการมองที่ผิด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่รถกำลังเคลื่อนอย่างรถไฟใต้ดินนะ เราเดินขึ้นไปเห็นเด็กๆมันเคยมองหน้าเราเสมอไหร่ใช่ไหม
เอาไหมฮะก็
<laughs> เอามองแต่กล้องก็ไอ้ทีวีก็
คือหลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่าทำไมกับการมองบนหน้าจอสมาร์ทโฟนเนี่ย มันผิดอะไรเหรอ
ครับ
คือโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์มันเป็นภาพที่มันเคลื่อนที่เร็วเกินไปถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้วขณะเดียวกันก็ยังมีกระจกมาบังแสงมันขยับขับเคลื่อนตั้งหลายทอดมันต้องใช้ตามากกว่าปกติ
อ่า คือความหักเหของแสงที่เข้าสู่ตามันก็ผิดปกติอีก
ครับ
ความเร็วของภาพที่มันเคลื่อนที่
ใช่ครับ
ก็เร็วไปอีกก็ทำให้เราทำงานด้วยเราใช้กล้ามเนื้อตามากขึ้นไป
ใช่ครับใช่ครับ
กว่าปกตินั่นเอง
ครับเพราะฉะนั้นสังคมก้มหน้าจะเป็นสังคมตาไม่ดีต่อไปแน่นอนนะครับ
อ่า
รายนี้คุณธีรวรรณรอบรู้นะครับอายุ58ปีวุ้นตาเสื่อมเช่นกัน
อืม
อันนี้ก็ปกตินะ58มีก็สมควรจะเสื่อมถ้าใครยังไม่เสื่อมก็รีบๆเสื่อมซะนะฮะ
อืมไม่เสื่อมนะฮะดี อย่าเสื่อมเลยฮะ
ก็ตลอด4ปีที่ผ่านมาก็พบแพทย์เป็นประจำเพราะว่าตาแห้งนะแล้วก็ขับรถกลางคืนก็ขับไม่ได้แน่นอนครับ
ครับ อืม
ตาขวามองเห็นหยักไย่ จุดดำคล้ายมดนะ
อืม
แล้วก็มีแสงฟ้าแลบ ก็ผลการตรวจแพทย์ก็ระบุว่าวุ้นตาเสื่อมนะครับ
ครับ
เดือนสิงหา ก็เป็นเดือนที่เธอบอกว่าแสบตาเหลือเกินสู้แสงไม่ได้แล้วต้องหยอดน้ำตาเทียมอยู่บ่อยๆ
อืม
กังวลมากกลัวว่าจะตาจะบอดก็เข้ามาใช้งานวิจัยแอปโก้ครับไม่นานเลยนะฮะก็รู้สึกว่าไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วไม่แสบตาสู้แสงได้ จุดดำๆหยากไย่ในตาน้อยลง
อืม
มองเห็นชัดขึ้นลืมเลยเรื่องตาแห้งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขับรถจากกรุงเทพไประยอง ไปเช้าเย็นกลับได้แม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนโดยไม่มีปัญหาใดๆ
ไม่เพลียด้วยไงฮะ
เดิมทีเธอบอกว่าเธอแยกแสงระหว่างแสงจากสปอตไลท์
อ่าฮะไฟ
กับแสงจากไฟถนนแยกไม่ได้ปัจจุบันนี้เธอบอกสบายมาก
ถนน อืม
คุณภาพชีวิตก็เหมือนคนปกตินะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่วุ้นตาเสื่อมกลับสู่ภาวะปกติโดยการใช้อาหารนะครับ
คือยืดอายุการมองเห็นออกไปได้อีกนานเลยทีเดียวล่ะครับ
ครับ โดยการลดสาร interleukin 1 beta และ interleukin 6ซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมในสายตา
ครับ อ่าฮะ
โดยใช้อาหารครับ คุณสุพยาครับนะฮะมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมมา4 ปีนะครับ
โอ้ทนไว้ตั้ง 4 ปีนะ
ตาขวานะฮะ เห็นเส้นใยบางๆสีดำจางๆนะครับบริเวณหางตา
ครับ
แล้วก็
ไม่ใช่หมอกและควันด้วยนะฮะ
ต่อมาตาซ้าย มองเห็นจุดสีดำเข้มนะแล้วก็มีเส้นใยกระจุกอยู่รวมกันตรงหัวตานะครับ แล้วก็มีอาการตาแห้งแสบตาตาหนืด
อืม
แล้วก็ ฝืดตาต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดเวลานะครับ เดินไปในที่มืดๆปั๊บหางตาก็จะมีแสงแป๊บๆเหมือนฟ้าแลบนะฮะวันละครั้งสองครั้งนะครับ
ครับ
พอใช้งานวิจัยของแอปโก้ก็รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาตาไม่แห้งแล้วไม่ต้องใช้น้ำตาเทียมนะครับแล้วก็ใช้ต่อเนื่องก็พบว่าสู้แสงได้จุดดำๆใยที่กระจุก
อืม
อยู่ในตาที่เคยเห็นชัดเจนเนี่ยเริ่มจางลงจนแทบไม่เห็น แล้วก็ไม่เห็นแสงแวบๆตอนเดินเข้าไปในที่มืดนะฮะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ทำให้สุขภาพของดวงตาดีขึ้นเป็นวิธีการถนอมดวงตาโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ในร่างกายให้สมดุลโดยใช้อาหารนั่นเอง
เท่ากับเป็นการยืดอายุของดวงตาออกไปอีกด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าจากการที่เราไม่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นทั้งต้อหินต้อกระจกหรือน้ำวุ้นในตาเสื่อม
มันก็ชะลอการเสื่อมก็ลดอาการ ก็ทำให้กลับมาสู่ภาพปกติเร็วขึ้น
คือมองอะไรก็สดใสงดงามอืม
คือยืด ใช่ครับ และเสียดายว่ามันยืดกลับไปสู่วัยรุ่นไม่ได้แค่นั้นเอง
อืมแต่ก็ขอให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันอ่ะ
ครับ อย่างเช่นคุณต้นนะ
เนอะอืม